มาได้เดินจาริกธุดงค์มา มาถึงวันนี้ นับเวลาได้ เจ็ดสิบแปด วัน ระยะทางเดิน เฉลี่ยแล้ววันหนึ่ง ยี่สิบห้า กิโลต่อวัน รวมแล้ว ทั้งหมด ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโล วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะถึง วัดธาตุจำปาบ้านสะเลาใหญ่ ตำบลพลสวรรค์ อำเภอพลสวรรค์ จังหวัดนครพนม เป็นวันสุดท้าย ที่จาริกธุดงค์มาตั้งแต่ เริ่มต้น วันแรกก็คือวันที่สองเดือนตุลาพฤศจิเดือนตุลา หกสาม ออกพรรษาแล้วก็จาริกธุดงค์ไปสกลนคร กาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิ ไปถึงลพบุรีอำเภอชัยบาดาลเขาวกมาแก่งคอยสระบุรี ก็ไปอำเภอบ้านนานครนายก อำเภอบ้านสร้างพนมสารคามสนามชัยเขต เขอจันทร์บ่อทองน้องใหญ่ก็ไปทำ ถึงจันทบุรี เขาวกขึ้นมา ที่อำเภอมะขามโป่งน้ำร้อน มาถึง คลองหาด แล้วก็มา อำเภอตาพระยามาถึงบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ แล้วก็อุบลมุกดาหารนครพนมมาถึงสถานีตรงนี้ระยะทางเดินก็ยังเหลืออยู่ประมาณสิบกว่ากิโลเป็นวันสุดท้ายแสดงว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในการจาริกธุดงค์ของอาตมาสาธุ
ญาติโยมพุทธบริษัทที่รับชมคลิปนี้ทุกท่าน หลวงตาบุญชื่น ท่านอายุเจ็ดสิบสองปีได้เดินธุดงค์เป็นพระตัวอย่างเป็นเนติแบบอย่างสำหรับการสร้างบารมีให้กับพวกเราทุกคน ได้นำเอาไปเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติ หลวงตาบุญชื่นนั้นท่านใช้เวลาเดินเป็นเวลาเจ็ดสิบแปดวันวันนี้เหลือเวลาอีกสิบกว่ากิโลก็ถึงเป้าหมายที่จะถึง จึงเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าเมื่อมีการเริ่มต้นแล้วก็มีความสำเร็จ ถ้าเราไม่เริ่มต้นเช่นเราจะเริ่มต้นจำศีลวันนี้ปีนี้เริ่มปฏิบัติเดี๋ยวนี้ปีนี้การเริ่มต้นของเราก็จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น พวกเราทุกคนพวกเราทั้งหลายที่ มีความปรารถนามุ่งมั่นที่จะสร้างคุณงามความดีนั้นเราก็จะต้องมีการเริ่มต้น การเริ่มต้นนี้เองเป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราทุกคนจะได้หาโอกาสที่สำคัญในการเริ่มต้นสร้างคุณงามความดี ในที่นี้คลิปนี้อยากใช้ชื่อว่าคลิปในการเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ การสร้างชีวิตใหม่จริงๆแล้วเราสร้างใหม่ไม่ได้ชีวิตเราแต่การแก้ไขชีวิตใหม่นั้นได้อย่างยกตัวอย่างเช่น เราเป็นคนขี้เกียจเราก็เปลี่ยนมาเป็นคนขยันเราเป็นคนชอบกินเหล้าเมายาเราก็เปลี่ยนจากการกินเหล้าเมายาก็หยุด เราเป็นคนชอบ ทะเลาะกันกับคนนี้คนนั้นคนนี้ก็ไม่เป็นไรแต่เราชอบทะเลาะกับลูกกับเมียเราก็หยุดการหยุดนี่เองคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในการสร้างบุญสร้างบารมีให้แก่ตนเองมีอยู่สามประการที่สำคัญ ประการที่หนึ่งนั้นก็ให้รู้จักใส่บาตร ประการที่สองนั้นก็ให้รู้จักรักษาศีล ประการที่สามให้รู้จักสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิภาวนา การทำบุญใส่บาตรนั้น มีญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเป็นจำนวนมากคิดว่าการใส่บาตรนั้นก็ใส่ให้เฉพาะพระสงฆ์ได้ฉัน แต่การใส่บาตรนั้น ดวงจิตวิญญาณของบรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายของเราที่ตายไปแล้วนั้นก็ได้รับส่วนบุญได้รับอาหารหวานขาวที่เราทำบุญนั้น ประการที่สอง การทำบุญใส่บาตรก็คือการอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ประการที่สามการทำบุญใส่บาตรนั้นก็คือฝากอริยทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนาเกิดชาติไหนก็มีเกิดชาติไหนก็รวยเกิดชาติไหนก็ไม่รู้จักอดอยาก แล้วอันต่อมาอีกก็การ สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาการทำบุญใส่บาตรก็คือการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ศาสนาของเรานี้จะอยู่ยงคงทนได้ก็เพราะมีญาติโยมพุทธบริษัทใส่บาตรสี่ประการที่กล่าวมานี้เป็นทรัพย์ภายในมีชื่อว่าบุญด้วยการทำบุญใส่บาตรในการแก้ไขชีวิตตนเอง เริ่มต้นอีกข้อหนึ่งที่ว่าการทำบุญใส่บาตรนั้นพ่อแม่ของเราได้รับอาหารที่เราใส่บาตรไป ปู่ย่าตายายของเราที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้รับอาหารที่เราส่งไป เจ้ากรรมนายเวรก็ได้รับแล้วทรัพย์นี้ไปรอเราเกิดชาติไหนภพไหนก็รวยทรัพย์นี้ถึงเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรก็จะไม่ลงโทษเราทุกคนนี่คือความหมายของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผู้เฮาสุคนมือนี่คลิปอันนี้อยากสิเอิญคลิปว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นบางทีชีวิตเฮาบ่มีใหม่บ่มีเก่าหรอกมาแล้วก็มาเลยแต่ว่ากันว่าเริ่มใหม่นั่นหมายความว่าเฮาเป็นคนกินเหล้าก็ให้หยุดกินเหล้าเป็นคนเล่นการพนันก็ให้หยุดเล่นการพนันเป็นคนขี้เกียจขี้ค้านเฮาก็เป็นคนขยันขึ้นมาเป็นคนชอบทะเลาะกับลูกกับเมียเฮาก็หยุดชอบบนกับสามีเฮาก็หยุดนั่นเอิ้นว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สำคัญนั้นก็ให้เรารู้จักทำบุญสามอย่าง อย่างที่หนึ่งนั่นให้รู้จักทำบุญใส่บาตร อย่างที่สองก็ให้รู้จักรักษาศีล อย่างที่สามให้รู้จักสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา ทำบุญใส่บาตรนั่นมีอานิสงส์สี่อย่างสำคัญสำคัญหลวงพ่อต้องเว้าอย่างเร็วเพราะว่าต้องทำเวลาย่างต่อไปอีกว่าทำบุญที่สำคัญนั่นก็คือเฮามาทำบุญใส่บาตร อีพอยแม่ปู่ย่าตายายของเฮาที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเพิ่นก็ได้ฮับนำเฮาเพิ่นได้ฮับกินนำเฮา พ่อแม่บางคนที่ตายไปแล้วนั่นลูกหลานบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปให้ก็เครียด เครียดนำลูกนำหลานบ่เฮ็ดบุญฮัดแทนเฮ็ดทานไปให้แล้วก็เครียดเมื่อเครียดแล้วกันก็มาเฮ็ดให้มีเคราะห์กรรมเคราะห์นั่นเคราะห์นี่มีโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นพ่อแม่เฮาตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่เพิ่นก็สันเข้าสู่มือบ่เคยเศร้าเพื่อเพิ่นตายไปพวกเจ้าคือบ่เฮ็ดบุญไปเพิ่นแน่เพิ่นเลยหายบัดนี้เพราะฉะนั้นเฮาเปลี่ยนชีวิตเฮาใหม่เฮามาหัดทำบุญใส่บาตรให้เพิ่นเด้อ และประการที่สองก็รักษาศีลรักษาศีลก็คือการบ่เฮ็ดบาปป้องกันบาปบ่ให้เกิดขึ้น บาปบ่ให้เกิดขึ้นในเจ้าของคืออ่าการ ป้องกันคือการสำรวมกายวาจาใจเฮ็ดอีหยังที่เป็นบาปก็บ่เฮ็ดเว้าหยังที่เป็นบาปก็บ่เว้าคิดอีหยังที่เป็นบาปก็บ่คิดแล้วคนขี้ตัวเด้หลวงพ่อเฮ็ดจังไหนไอ้คนที่ชอบขี้ตัวนั่นขี้ตัวอยู่จังสั้นแหละให้แก้ไขใหม่เด้อลูกหลานอย่าขี้ตัวขี้ข้านหลาย แล้วประการที่สามสวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระนี่ก็ได้บุญหลายเฮาเคยเว้าบ่ดีนำพ่อนำแม่พอเฮาสวดมนต์ไหว้พระแล้วกรรมเวรนั่นก็ได้หลุดออกไปจากเฮาคันเฮาว่าบ่เศร้าแล้วเฮาไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระบ่ได้ทำสมาธิภาวนาคนที่ขาดทุนก็คือเฮาเองเด้อเพราะฉะนั้นให้ตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา เหยียดโยมบองปโอนกรบเคนียเนอนะคลิปนี้ลูกตาอ้อยชมวทาเปลี่ยนชีวิตของเองทำไม เดลเองเคยกระจิลก็อ้อยเธอระเองเลิงว่านาเพาะก็อ้อยชบเพาะอานาชบปูลประไดประปนก็อ้อยชบปูลอ้อยคอมเธอซีรัวซีลูกพระพุทธองค์ดอจิมจ้าลูกปรับทาอ้อยเองนู่เมียนก็ได้สำคัญทาอ้อยสเกลบอนสเกลเซลสเกลเตียนสเกลเพียวเนีย ปรเตียนเดลเองเธอนี้มันบานบอนบูนย่างมาย่างนู่แม่เอาตายายของเองเดลเกิดโพยตัวไอ้นู่ บ่เองเธอบอนดะบาเต้าเกิดบานโพของเอง เกิดบานภาษาของเองเจ้าบ่เองมันเธอบอนดะบาดอยเกิดโฮบเกิดบานอยโฮบเกิดขังนังเองสเนเองก็ชลวกเดียในเองก็รัวซีลำบะรัวซีเมนเกิดซีแต่เองสเนวิเลซีบายซีตึกกำแดนเฮาแม่เอาหมซีพองเตซีแต่แต่เองเป็นหอย บ่ซีแต่เองแจ๊กเฮาทำมันเห็นแก่ตัวโกนนุเห็นแก่ตัว ព្រោះចំណែកឯងធ្វើបន់ដាក់បាតแล้วก็ลูกอ้อยปัวสรอยมวนก็ตายายโดนตาเองก็บ้านโหบายพอง ป่ะโยมคลานุเธอแต่ไงเซลไงเบน เมียนเบนทูเบนทมสนเองเธอบอนหน่อยเกิดบ่เองเธอบอนหน่อยเกิดรุยเนี่ยเกิดบ้านโมโหบายพองเมื่อเกิดบ้านโหบายพองสนเกิดก็อ้อยปัวเองเองก็รัวซีเมียนกเนิดเมียนรัวซีเมียนเกิดกเนิดเมียนสนก็โยสโนสนมสโนนักโนสโรลบูล รสาเซลនោះគឺឈប់ធ្វើបាបឈប់ប្រកបសាច់ក្តីបាបរសាសិលនោះគឺឈប់និយាយបាបតែនេះក៏ឈប់គិតបាបបើមនុស្សឯងឈប់ធ្វើបាបគិតឈប់និយាយបាបឈប់គិតបាបហើយចិត្តក៏ស្ងប់បើចិត្តស្ងប់ហើយក៏រស់ស៊ីមានកើតកណិតមាននេះមកយ៉ាងទៀតនោះគេហៅថាភាវនាសូត្រមន្តភាវនាឯងខំនឹមនាសូត្រមន្តភាវនាសូត្រមន្តភាវនាក៏ធ្វើឲ្យចិត្តខ្លួនឯងស្ងប់ធ្វើឲ្យឯងរស់ស៊ីមានកើតកណិតមានតែធ្វើឲ្យឯងនោះអាយុវែងកំហែងច្រើនធ្វើឲ្យឯងមិនវែងវិនសូមទេវតាទេវបុត្រទាំងឡាយដែលនៅក្នុងចក្រវាឡលោកនេះឲ្យពុកបរក្សាកូនចៅគ្រប់គ្នាឲ្យមានសាច់ក្តីសុខសាច់ក្តីច្រើនរស់ស៊ីមានកើតកណិតមានកំដេញយ៉ាកំដេញក្រឲ្យនឹមគ្នាខំเก็บเล็กប្រសិមក៏សុំน้อยក៏ម៉ៃទៅយោអាបច្ច័យលុយដែលធ្វើបាននោះទៅទិញស្រាផឹកទៅលេងបឺមាត់ទៅលេងបោកមាត់លេងផៃមាត់ចុះគឺថាធ្វើមិនត្រូវទេព្រោះចំណឯងឲ្យតាំងចិត្តឲ្យល្អសូត្រមន្តភាវនាថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃស្នេហ៍ក៏ឯងនឹងបានរស់ស៊ីមានកើតកណើតមានเมื่อไม่ចោះឯងឲ្យធ្វើខំសាងបរមីយ៉ាងក៏លោកឪបតាប៊ុនឈឿននេះលោកអាយុចិតសិបបីអាយុចិតសិបពីរលោកដើរពីវត្តនឹងលោកទៅនេះប្រមាណមកពាន់ប្រាំបួនរយហាសិបគីឡូមកពាន់ប្រាំបួនរយហាសិបគីឡូនោះលោកដើរមកដល់ចិតសិបប្រាំបីថ្ងៃត្រេះនៅទៀតប្រាំតំណប់គីឡូនឹងដល់បនលោកឈប់ស្នេះក៏នឹងបានឈប់ថ្ងៃនេះចិតសិបប្រាំបីថ្ងៃចប់ថ្ងៃនេះលោកដើរបានមកពាន់ប្រាំបួនរយហាសិបគីឡូបើការធ្វើសាច់ក្តីជានោះឯងនឹមគ្នាធ្វើធ្វើរឿយរឿយទៅរឿយរឿយក៏បានបនរឿយរឿយទៅស្នេះក៏កើតនឹងមានបនព្រោះចំណែកឯងសូមទេវតាទេវបុត្រទាំងឡាយទាំងពួងពុកបរក្សាคุ้มครองញាតិញោមបងប្អូនគ្រប់គ្នាឲ្យរស់ស៊ីមានកើតកណិតមាននឹកสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายผู้เล่าสุขคนเด้อให้พวกเจ้านึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จด้วยอานุภาพบุญบารมีของหลวงตาบุญซื่นที่เพิ่นได้ย่างมาทำมดบำเพ็ญบารมีมาเจ็ดสิบแปดมือ เป็นบุญกุศลเป็นบารมีอันยิ่งใหญ่ขอให้บุญบารมีนี้จงดลบันดาลให้พวกเจ้าทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดจงสำเร็จในสิ่งนั้นด้วยการกล่าวที่เป็นสัจจะวาจานี้ขอให้พวกเจ้าทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการที่ปรารถนาเทิน
สาธุ
ครับ